โอ้ละนอ ดวงเดือนเอ่ย กาลครั้งหนึ่ง การพบใครคนหนึ่งทำให้ฉันสุขใจ กาลครั้งหนึ่ง ทุกช่วงเวลาเราเคยมีกันใกล้ๆ แต่กาลครั้งหนึ่ง สุดท้ายไม่จบตรงชั่วนิรันดร์เสมอไป กาลครั้งหนึ่ง ชีวิตเลือกเส้นทางให้เรามีอันต้องไกล เรื่องราวของฉันเดินต่อไป จากตรงนั้นไกลสุดไกล เหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านี้ แต่ในวันที่ฝนร่วงจากฟ้า วันที่มองหาใครก็ไม่มี วินาทีนั้นจะมีบางอย่างที่สำคัญ เกิดในใจฉันกาลครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจ รู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆ เมื่อมองฟ้าแล้วถอนหายใจ เหมือนเราได้พูดกัน เรากับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหน ยังคงยืนส่งยิ้มให้กำลังใจอยู่ในความทรงจำ ในความทรงจำ หากชีวิตนี้เร็วดังความฝัน กาลครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบกัน เรื่องราวชีวิตเดินต่อไป จากตรงนั้นไกลสุดไกล เหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านั้น แต่ในคืนเหน็บหนาวเกินจะต้านทาน คืนที่ความเหงาเข้ามาฉับพลัน คืนนั้นจะมีความรู้สึกพิเศษและสำคัญ ปรากฏในใจฉันกาลครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจ รู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆ เมื่อมองฟ้าแล้วถอนหายใจ เหมือนเราได้พูดกัน เรากับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหน ยังคงยืนส่งยิ้ ให้กำลังใจอยู่ในความทรงจำ ในความทรงจำ หากชีวิตนี้เร็วดังความฝัน กาลครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบกัน เธออยู่ตรงนั้นสบายดีไหม ฉันอยู่ตรงนี้เป็นเหมือนเดิม คิดถึงเธอทุกวัน คิดถึงเธอทุกวัน หากชีวิตนี้เร็วดังความฝัน กาลครั้งหนึ่ง สักวันเราคงได้พบกัน
สวัสดีคุณกาญจนา พี่ยุ้ยนะ เนี่ยอัดคลิป หลังจากที่ไปส่งคุณกาญจนาที่คอนโดเรียบร้อยแล้ว อยากจะบอกว่า หนึ่งปี หนึ่งเดือน กับอีกกี่วันไม่รู้ ที่ผ่านมา ขอบคุณนะ ที่เป็นหัวหน้าที่ดี ขอบคุณนะ ที่เป็นหัวหน้าที่คอยช่วยเหลือน้องๆ คอยช่วยเหลือพี่ คอยช่วยเหลือผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคน เสียใจที่เราอยู่ด้วยกันน้อยเกินไป กว่าจะรู้ว่าคุณชอบอะไร กว่าจะรู้ว่าคุณทำงานแบบไหน กว่าจะรู้ว่าเราต้องทำตัวกันยังไง มันก็ใช้เวลานานอยู่เนาะ กว่าจะทำงานร่วมกันได้ กว่าจะไปในสิ่งเดียวกันได้ อยากให้ดูแลสุขภาพตัวเองเยอะๆ เครียดน้อยลง รู้อยู่นะว่าคุณน่ะ เป็นคนที่จริงจังกับงาน เป็นคนที่มุ่งมั่น ทำอะไรต้องสำเร็จ เห็นผลสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง ผ่อนบ้าง เบาบ้าง ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพเยอะๆ อยากทำงานร่วมกันอีก ต่อไปนี้ ใครจะส่งข้อความบอกพี่ยุ้ยมาหาหนูหน่อย พี่ยุ้ยคะ หนูมีเรื่อง พี่ยุ้ยคะ เดินมานี่หน่อย คงยากอีกแล้ว คงไม่มีแล้ว จากกันคราวนี้เราไม่ได้จากกันไปไหนไปไหนนะ เราจากกันและยังพบกันอีก ก็ยังอยู่ในใต้ร่มพระบารมีอยู่ในออมสินเหมือนเดิม เพียงแต่เราย้ายสถานที่ทำงานออกไป ขอให้คุณได้เจอกับหัวหน้าที่ดี เพื่อนร่วมงานที่ดี ได้เจอแต่กับคนดีๆ เหมือนกับความเป็นคนดีของคุณ ดูแลตัวเองมากๆ รักตัวเองเยอะๆ โชคดีนะจ๊ะ Kanchana บ๊ายบาย
คุณกานต์ ขอให้คุณพบเจอแต่เรื่องดี ๆ ไปเปลี่ยนบรรยากาศที่ทำงานใหม่ ๆ นะ บ๊ายบายค่ะ
น้องการดีใจด้วยนะ ย้ายมาสาขาใหม่ขอให้โชคดีนะคะ
โชคดีนะครับพี่ ก็ถ้ามีโอกาสคงได้กลับมาร่วมงานกันอีก รักษาสุขภาพอย่าหักโหมนะครับ
อะไรดีอะ เดี๋ยวนะ มันจะกลับมาเจอกันอีกไหม เออ คิดคิดซะว่าแบบว่า ถ้า อีกนานแล้วกัน กว่าเราจะได้เจอกันเนี่ยคงมันก็คงจะได้เจอกันเนาะ ก็จะบอกว่า ก็ชอบการทำงานแบบของพี่การนะคือพี่ก็พี่ก็เนียบนะ แต่พี่เข้าใจว่าบางครั้งพี่ก็เนียบเวอร์อะแล้วพี่ก็ชอบอารมณ์เสียใส่อะก็ ก็ถ้าไปที่ใหม่พี่ก็ปรับตรงนี้ลดลงแล้วกัน แต่ว่าถามว่าดีไหม มันก็คือดีอ่ะคือตอนแรกอ่ะอาจจะไม่รู้สึกเว้ยแต่พอแบบว่า พอพี่จะไปแล้วอ่ะ คือใจมันก็ไม่อยากให้ไปอ่ะแต่มันก็เออมันก็ทำอะไรไม่ได้นะก็ก็เอาเป็นว่าพอแบบ ใจใจมันจมดิ่งอ่ะมันดิ่งลงไปตอนที่พี่จะรู้เออมันมันก็มันก็พูดไม่ถูกอ่ะแต่ แต่แต่ถ้าถามว่า พี่นี้ พูดได้คำเดียวแม่งพี่สุดยอดตั้งแต่หนูเคยทำงานมาด้วยว่ะ เออ เออไม่เอาแล้วเดี๋ยวร้องไปไปไป
สวัสดีค่ะ พูดอะไรดี ขอบคุณละกันค่ะ อยากจะขอบคุณพี่การที่คอยดูแล support น้องๆทุกคนในสาขานะคะ เป็น back ให้น้องตลอดเลย <laughs> มีอะไรก็เรียกแต่พี่การ พี่การ อืม อยากให้พี่ดูแลสุขภาพตัวเองเยอะๆนะคะ พักผ่อนเยอะๆ อย่าทำงานหนักมากนะคะ ทุกคนเป็นห่วง เอาไว้โอกาสหน้าหวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันอีกนะคะ อยากเรียนสินเชื่อกับพี่อยู่นะ โชคดีนะคะ
ถึงพี่การนะคะเราอาจจะทะเลาะกันทุกวันเถียงกันทุกเรื่องแย่งคอมกันใช้ตลอด ต่อไปไม่มีพี่เพชรก็คงเหงา ที่ผ่านมาถ้าเพชรเคยทำอะไรให้พี่รู้สึกว่าไม่โอเคเพชรขอโทษนะคะพี่แล้วอยากจะบอกพี่ว่าขอบคุณทุกอย่างที่พี่ทำให้พี่ช่วยเพชรโดยที่พี่เพชรไม่ต้องร้องขอไม่ต้องพูดเยอะ ช่วยทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวอย่างตอนที่พ่อเพชรป่วย อุดหนุนกับข้าวแม่เพชรทุกวันเป็นลูกค้ารายใหญ่ของแม่แม่ฝากบอกว่าคิดถึงพี่ด้วยถ้าพี่ไม่อยู่ ลามไปถึงพี่เป็นที่ปรึกษาให้พี่ยุ่นก็หลายครั้ง เอ่อขอบคุณอีกครั้งขอบคุณทุกอย่าง เอ่อสุดท้ายถ้าพี่ไปอยู่นู่นก็ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรง หายเจ็บหายป่วย ดูแลสุขภาพนะพี่อย่าลืมกินข้าวขอให้คนที่นู่นรักพี่เหมือนที่พวกเรารัก แล้วก็ อยากให้พี่รีบกลับมาให้ไปแป๊บเดียวหวังว่าคงจะได้ร่วมงานกันอีก รักนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
พี่การ ไปที่ใหม่ขอให้โชคดีนะคะ เจอหัวหน้าดีๆ แล้วก็น้องๆน่ารักนะ พี่การเป็นหัวหน้าที่ดีมากเลย ยังไงพลอยก็ดีใจที่เราเคยได้ร่วมงานกันนะคะ บ๊ายบาย
ก็ความรู้สึกอิ๋วที่มีให้พี่การก็พี่การเป็นทั้ง เพื่อน ทั้งพี่ ทั้ง หัวหน้าที่ดี ก็พี่การเคยพูดเสมอว่า เราจากกันเพื่อพบกันใหม่ วันหนึ่งเราเคยเป็นเพื่อนร่วมงานกันมาก่อน ก็คือแล้วพี่ก็ย้ายไปอยู่สาขาจรัญ แล้วอยู่ดีๆพี่ก็ได้มาเป็นผู้ช่วยที่นี่ พี่กลับมาทำให้สาขาเดอะมอลล์ มีระเบียบ เหมือนเดิม ทุกอย่างเป๊ะ พี่กลับมาเป็น character หัวหน้าที่ ดุ เกรงขาม แต่ก็ยังมีความขี้เล่นในตัวของพี่ เวลาที่พี่แบบ เครียดมากๆอ่ะ พี่ก็อย่าด่าเยอะนะ กลัว ไปอยู่ศิริราชแล้วก็อย่าลืมน้องๆนะ ก็ รับสายน้องๆด้วย มีอะไรจะโทรไปกวนบ่อยๆ เพราะพี่เก่ง เลิฟๆนะ
สวัสดีค่ะพี่การ ก็ก่อนอื่นเมย์ก็ขอบคุณพี่การมากๆใน ประสบการณ์การทำงานที่เราทำงานด้วยกันมา หนูมีความรู้สึกว่าพี่เป็นคนที่เนี๊ยบมากจริงจัง แต่ว่าผลของการที่พี่จริงจังกับงานนะคะ มันก็ มันก็ประจักษ์ให้กับทุกคนได้เห็นว่าเดอะมอลล์ท่าพระ แกร่งมาก แล้วก็ ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีม ไม่ว่าจะทีมออกบูธ ทีมสินเชื่อ หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสาขา ก็ ขอบคุณพี่มากๆที่ให้ประสบการณ์การทำงานที่ดีแบบนี้นะคะ แล้วก็ขอให้ ไปอยู่ที่ใหม่ก็ขอให้มีน้องๆน่ารักแบบพวกหนูเนาะ แล้วก็ ทุกคนใจดีกับพี่อยู่แล้ว หนูเชื่อแบบนี้ ขอให้พี่ใจดีกับทุกคนด้วย อย่าเครียดมากนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพเนาะ ไม่อยากให้ เอ่อ ไม่อยากให้เครียดเยอะ แล้วก็ยิ้มเยอะๆก่อนออกจากบ้าน เช้าๆก็อย่าเครียดมากเนอะ แล้วก็ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานยิ่งๆขึ้นไปนะคะ เป็นผจสไวๆเนาะ แล้วก็ ไม่พูดมากดีกว่า เพราะว่ารู้ว่ายังไงก็ได้กลับมาร่วมงานกันอีกแน่นอน
สุขภาพแข็งแรงดูแลตัวเองด้วยนะคะ
สวัสดีพี่กานต์ พี่ย้ายไปที่ใหม่ก็ขอให้พี่โชคดีนะ เป็นที่รักของทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพด้วย
สวัสดีค่ะพี่การโกเองนะคะ วันนี้อาจจะไม่ได้ไปร่วมงานด้วยนะคะ แต่ว่าโกก็จะมาแสดงความยินดีผ่านหน้าจอนี้แล้วเนาะ ก็ได้ข่าวว่าพี่การเนี่ยได้ย้ายไปเป็นผู้ช่วยที่สาขาศิริราช ก็เป็นสาขาที่ใหญ่ขึ้น จะต้องเจอผู้ร่วมงานที่เยอะมากขึ้นนะคะ ก็ขอให้พี่การเจอผู้ร่วมงานที่น่ารัก แล้วก็ขอให้พี่การเป็นที่รักของทุกคนเหมือนที่สาขาเดอะมอลล์ท่าพระของเราเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอให้พี่การประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานยิ่งๆขึ้นไป ขอให้การได้ที่ได้ย้ายไปอยู่สาขาศิริราช เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พี่การประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้เป็นผู้จัดการสาขาไวๆนะคะ และหวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ ที่สำคัญนะ ก็อยากจะให้พี่การดูแลสุขภาพตัวเองมากๆ อย่าห่วงแต่ทำงานนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพ ถ้าพี่การสุขภาพร่างกายแข็งแรง ก็มีแรงที่จะได้ทำงานต่อไป แต่ถ้าพี่การสุขภาพร่างกายไม่ดีอ่ะ พี่การก็ทำอะไร ได้ไม่ค่อยคล่องตัวนะ อย่าห่วง อย่าโหมงานเยอะนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองเยอะๆ โควิดก็ขอให้ปลอดภัยจากมัน อย่าได้ไปเป็นโควิดนะคะ หวังว่าหายจากโควิดเราคงจะได้เจอกันอีก และหวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันอีก โกก็เป็นส่วนหนึ่งของสาขาเดอะมอลล์ท่าพระเนาะ ก็ขออวยพรให้พี่การ ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความสุข แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ คิดถึงนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ยินดีกับบอสด้วยนะครับ ไปอยู่ศิริราชแล้ว ไปเริ่มต้นที่ใหม่แล้ว ดูแลสุขภาพด้วยนะครับพี่ หลังจากนี้ หวังว่าพวกเราจะได้กลับมารวมกันอีกนะ คิดถึงพี่สุดๆเลย ขอให้พี่โชคดีนะครับ รักพี่เสมอนะ
สวัสดีค่ะพี่การพลอยดีใจนะคะที่ได้ทำงานร่วมกับพี่การถึงแม้ว่าจะเป็นระยะเวลาสั้นๆแค่หนึ่งเดือนแต่ก็ดีใจมากๆเพราะว่าก่อนมาทำงานที่สาขาเนี้ยคือมีพี่แบบพี่อ้ำหรือพี่อะไรเนี่ยเขาบิวมากเลยว่าแบบพี่การอะเก่งถ้าเรียนรู้งานจากเขาว่าจะดีซึ่งพอมาได้มาทำงานกับพี่การจริงๆก็คือพี่การสอนงานดีมากเลยก็ต้องรอโอกาสหน้าเนาะที่เราจะได้กลับมาทำงานร่วมกันอีกก็พี่การไปที่สาขาใหม่แล้วก็ขอให้พี่การเจอเพื่อนร่วมงานที่ดีแล้วก็เจอทีมงานที่เก่งๆเหมือนที่สาขาเดอะมอลล์นี้นะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ
ถ้าพูดถึงพี่การตั้งแต่หนูมาทำงานที่นี่ ก็รู้สึกว่าพี่การเป็นคนที่ใส่ใจแล้วก็ทุ่มเทกับงานมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ตัวเองรับผิดชอบหรือว่ากิจกรรมพี่การทำมันออกมาได้ดีมาก พี่การเป็นคนที่เก่งมากๆเลยค่ะ หนูดีใจที่ได้มารู้จักแล้วก็ได้มาร่วมงานกับพี่การนะคะ หลังจากนี้ก็คงไม่ได้เจอกันบ่อยๆแล้ว ก็คงไม่ค่อยมีคนมาแกล้งหนูแล้ว คงเหงาแย่เลย ยังไงหนูก็ขอให้พี่การโชคดีนะคะ มีความสุขกับการทำงานสถานที่ทำงานใหม่นะคะ แล้วก็เพื่อนใหม่นะ ยังไงก็อย่าลืมนึกถึงน้องคนนี้นะคะ
สวัสดีค่ะคุณการ เอ่อป้าก็ไม่รู้จะพูดอะไรอะนะ คุณการก็จะไปอยู่ที่ศิริราชแล้วไปไปที่ธนาคารออมสินศิริราชแล้ว ป้าก็ขออวยพรให้คุณการสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ เราก็จะห่างกันป้าก็ไม่ได้ดูแลคุณการแล้ว ก็ขอให้คุณการไปอยู่นู่นก็ดูสุขภาพตัวเองด้วย ป้ารักคุณการเสมอรักเหมือนลูกเหมือนหลาน ก็ขอให้คุณการแข็งแรงแข็งแรง ป้าก็ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากนี้ ป้ารักคุณการนะคะ รักก็เป็นห่วงเสมอ ยังไงก็ดูแลตัวเองดีๆด้วย คิดถึงคุณการค่ะ ขอให้คุณการโชคดี ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงานเรื่อยๆไปนะคะ ป้าก็ไม่รู้จะพูดอะไร รักเสมอค่ะคุณการ
อ่ามีต่อคลิปสอง ลืมบอกคำว่า คุณพี่มีเรื่องจะบอก เลิกใช้นะ ขอร้อง อ้าวคนดี